เป็นครั้งแรกแล้วนี่
ครั้งแรกของควานโต้งนะครับ
อ้าว อ้าว นั่งหลังดีกว่า เลี้ยง
อู้ ไปครับผม โอ้ เออ เออ
เอา
เออ
โอ้บ่เป็นหยังดอกผมดี
สายยาวแยกน้ำ
ครับสวัสดีครับผมวันนี้เรามาที่บ้านน้องโพนะครับผม ทำอะไรคนอ้วน
ให้ควานโต้งขึ้นครับ
ลองขึ้นน้องโพเงินดูครับผม ขึ้นได้ป่ะนี่
เลย
อ้าว
เห็น
โอ้
เคยแต่ขึ้นช้างพังนะครับผม
ครับผมคู่อริด้วยนะครับผม ก็จะได้
ต้องมาลอง
เอาลงเดี๋ยว
อ๋อขึ้นท้าไปเลยบ่
เอาขึ้นขาแล้ว
เออ
สูง
ทำการไปเลยนะ
สูงปะ
สูง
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 โอ้ดูตกตกตก
สูง
สูง สูง
ใช่ตองบ่ ใช่ตองบ่
ใช้ปฏิเสธเบียงเฮ้า
เอา
ยังแต่มึง
ว่า
มันจะใส่ได้บ่
ครับ
เอาใส่ก้มบ่
ใส่เนาะ
คือเนาะกระไทยตัวเนาะ เป็นครั้งแรกแล้วนี่
ครั้งแรกของควานโต้งนะครับ
อ้าว อ้าว นั่งหลังดีกว่า เลี้ยง
อ้อยกินอ้อยกินอ้อย
สวัสดีครับ ครับ นี่
เสียงหล่อครับผมเสียงหล่อมากๆเลยครับไป
เอา
ไปบ้านเลย
อู้อ้วนแห้งดี
เฮ้ย
เก็บ
อู้ อู้ ไปครับผม อู้
ยอดเออ
สายขึ้นยากดีแท้ โอ้
จะบ้านกัน
ใส่ได้บ่เนาะเนาะมันเนี่ยเห็นเบียร์มัน อันนี้มันอยู่กับเทิงเนาะบ่ได้
ฮะ เอาต่อเจ้าเฮ็ดเจ้าบ่ได้เอาตัวเก่าไปลอกสิพี่
ตัวเก่าไปลองอ่ะ ตัวคือว่ามันสิใส่บ่ได้ตัวว่ามันสิ
หัวแน่เมืองนะ
ตำหนิข้อหรอวะเนาะ
แมนเอาทำที่ก็ต้อง
โอ้ขอโทษมา ลองให้นะครับผม มาลองเยียงใหม่
มีการสาธุอีกเลยเนี่ย
ของน้องภู <laughs> มีการสาธุอีกที สาธุ
มันก็ได้ลองเนาะ
สา สา สาธุขอให้ใช้ได้
เอาถึงว่าใช้ได้เด้อ เอาให้มัน แต่มาจับนี่ อู้ มันจะเบา
ก็ว่าได้อยู่ด้วยพี่
เอาตัวห้องออกบ่ที่ตัว
หมุนห้องกันอย่างเอาอย่างนอนที่วันแล้วพอดีเลยหมุนแล้วโชว์หน่อยมือมันหมุน
นี่
หมุนพอดีป่ะ เอา เป็นยังไง เบิดป่ะ
พอดีอยู่
พอดีเนาะตบอยู่เลยเนาะ
พอดีอยู่ ลองยางทางมึงยางทางมึง ยางทางมึงเออ
เฮ้ย
เออ เออ
เอา
เออ
ว่ามันเป็นยังหรอกตบดี ฮะ
สายยางเอาแยงน้ำ
จะลำบากมากก็ได้
เต็มอยู่ดอก
ฮะ
เต็มพอดีเลยว่ะ
เดี๋ยวพอดี
พอดีพอดีพี่
เอาบ่ต้องให้ออกเลยเด้อทำอย่างเลย
แน่นอน
เอาออกใช่ไหมเอาออกก็จะดำหน้า
พอดีวิ่ง
แม่นพอดี ให้มันเบิดหน้าจะจ้อยนึงนี่พอดี
มันเบิดหน้าใส่บ่มันนี่หัดมันบ่ หัดแต่บ่หัดดิ
หัดอยู่แล้ว บ่เคยหัดแล้วแต่ว่าที่หัดอยู่
หัดบ่อยู่
เฮ้
หัดข้อนำบ่
หัดข้อก็ได้
ไอ้ว่าไปแห่อยู่นั่นท่านเป็นเขาอ่ะนะ ขยัน
เอาลงสิ
ลงเลย ต้องผูกให้น้ำโดดน้อง มันต้องไปยังดอกสักอะ ที่ด่วนอยู่ไหนนะ
เอา
ลองครับลอง
เรียกจะได้ลองคิดของเขาดำต้น
เอา
เอาแยงมันนี่ก็ต้องตก
โอ้คือว่าไทยชุดมาผม
เอาอีกครับมึง
สวัสดีครับ
ครับรอ
สูงสูง ครับก่อน
ครับ
สูง
โอ้เสียงหล่อมากครับ
สูงสูง
คือสั่งเลยจังวะ
เอ้จำ
ครับพี่
เอ้
บายบายเป็นเรื่องมันดิ
มันเฮ็ดบ่เป็น
นั่นเหรอ
ที่ต้นมาที่ต้นมาฮะ ฝึก ได้มือหนึงว่ะ
เอาไปบายบายบายสูงบายบาย บาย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 
บายบายดิ
บายดิบายบายดิ บายดิ บายดิ
ที่ต้นมาฝึกมือหนึงเกือบเป็นอยู่เสาหนึง
เอายกขาได้ไหมนี่สูง ยกขาสูง
ขาเร็วรอเร็วสูง เออ
ยกขาซ้าย ไม่ได้ดิ ทำไงเฮ้ย
ไป มันจะติดบู้ใหญ่เดี๋ยวไม่ทำผู้พาหรอบ่ดิ
ของ
ลองปล่อยแล้วก็วิ่งจับดูนะ
บนนี้ดอก ตอนนี้แล้ว อยากจะมันอยากที่ดวดปากนี้เด้อ
เอาลง
ที่นี่เดี๋ยวมันอยาก
เดี๋ยวมันใหญ่ยังข่อย
ถอยหมุน
นอนเลยเนาะ
บิเซียยวง
เอาลงแก๊ป เอาลงนอน เอาลง เอาลง
บอกนอนง่ายเลย
เอาลง
โอ้สุดหล่อครับ
จับลง เอาลงดิ
นอน
เอา
สั่นจะสั่นเลยเลย
เดี๋ยวสั่นเอา
สั่นสูงเลย
เอา เอาเอาปัดไปทีนี้
เอา เอ้ย
มามีเอา
เอา เอ็คือเหรอ
เอา
หนวดตามที่ดีเลยที่ต้น
เอา
ที่ต้นก็ยังหยัน
ย่านตู้เนาะ
แต่ว่าบ่ได้เรื่องรถที่ต้นว่ามันตามไปซื้อมันแนมไปซื้อมัน
พ่อพัน
ผ่อนครับผม
เอาไหมนี่ บ่ตองไหมนี่
เอาครับผม
จองเลย
คนมักหยอกโคตรดิ
เอา
เปิดตัวก็มีอาการเสียวๆสักหน่อยหนึ่งครับผม
เดี๋ยวครับผมเดี๋ยว
สั่งผลไม้ได้ขึ้นข้อไปเดากันเดาเลย
แม่นธุรกิจยังไงตอนนี้เขาก็ต้องจะนอนเนาะใจจะนอนเนาะใช่ปะวะ
เนี่ย
สวัสดีครับก่อน
ครับ
เอา
ส่งอยู่ไรคนดีเด้
หนอกส่งคือดีเลย
แต่ว่าที่ต้นนี่มันก็ส่งสีไล่แต่บ่ไล่เลยบ่ได้
เต้นเต้นเป็นยัง
โอ้บ่เคยหัดแต่ตัวมูตัวหัดพุ่นเลย้
โอ ยังลืมหมดเลยที่วันมา
ตอนเรียกกับเขาอยู่เด้
เล็บขาวดีบ่มีการเลยการน้อยเดียวเอง
มันยันที่ด้วน
นั่นบ่
ใหญ่นะผม
แค่
พี่จะพี่ตา
คือจังที่ต้นมันยันที่ต้น
บ่คือหมูมาขอมามึงนะไปจับมือหน่อยเนาะส่วนตาบ่คือหมูด้วยนี่ สั่งตาขาวด้วยนี่
เฮ้า
บนสูงบน
บนสูงบน มาเลยสิเป็นหยัง
เอาตาคือบ่คือหมู
บนสูงบนสูง
เห็นบ่ตาบ่คือหมู
เออ
อีหลีนี่ตาดำบ่คือหมู แต่ตาขาวอยู่เพดานดีเอาเปิดเพดานเลย
เอา
บนสูงบน บนนายบนสูงบน บนสูงบน
อ้าปากดูหน่อย
บนบน สูงบน บน
ดำบ่
สูงบน
เอา
เพดาน
สูงบน บน
คือมีหูสองหูอะหูหน่อยไหมคือพี่ดานไหม
นี่เขา มีสองตัว
บนสูงบน
บางตัวก็มีตัวเดียว
ตัวขึ้นใหญ่เถียวเออ
ใหญ่บ่
บนเฮ้า
เฮ้ยหู เพดาน
ยัน
เอา
มันจะ
มันมีขนาดตัวนี้
บ่
เอาเต้นโชว์พี่เต้นโชว์มึง
เอาโชว์มาโชว์มา
เอาเต้นเนี่ยเต้นเนี่ย
เนี่ย
โอ้บ่เคยฝึกกันเดียว
เอา
มีแต่มือตัวตัวฝึกไป
ไงเดี๋ยวบอกล้าเขากันนะครับผม
นุ่มนะครับ
เขาฟาดของอะไร
แม่นบ่
นี่โอ้เต็มพุ่นเลย
เสียได้บ่ว่าเซาฟาด
เสีย คิดว่า ตะกี้นอนอยู่ดัง
นี่น้องโพเงินนะครับผมนี่คือน้องโพเงิน
สุดหล่อ
สวัสดีครับก่อนเร็ว ครับ บอกง่าย
ครับ ครับ
โอ้ร้องอยู่นี่ดังถึงบ้านทาราชเลยครับผม ครับวันนี้ก็มาเยี่ยมชมน้องโพเงิน กับคนอ้วนนะครับผม มาเที่ยวไกลเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมอันนี้น้องช่องชื่ออะไรครับนี่
ช่องน้องโพเงินช้างแสนสนครับผม
ช่องน้องโพเงินช้างแสนสนนะครับผมฝาก
ควรต้องเป็นคนตั้งให้
ติดตามให้นะครับผมตั้งให้ผมลืมชื่อนะครับผม
แต่ลืมชื่อเนาะ
ลืมชื่อครับผม ช่องน้อง โพเงินช้างแสนสนนะครับผมฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ